ทุกคน วันนี้นะผมไปดักหนูครับผมไปดักหนูมา อันนี้หมากัดนะครับผมหมากัดตายแล้วเรียบร้อยแต่ตอนเนี้ย เราจะเอาหนูนะครับ ไปให้น้องข้าวปั้นดูนะครับผมว่า น้องข้าวปั้น จะรู้จักหนูไหมแต่พี่เนทครับผม พี่เนทก็กลัวแต่หมาตัวอื่นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะกัดเอา พี่เนทก็ไม่รู้จักหนูพี่เนทก็กลัวหนูหรือเปล่าพี่เนท รู้จักหนูไหมเอ้า เอ้าพี่เนทก็กลัวหนูเว้ยเฮ้ยพี่เนทกลัวหนูด้วยเดี๋ยวไปดูน้องข้าวปั้นกันนะครับว่ากลัวหนูหรือเปล่าวะ มันเป็นเช้าแล้วครับวันนี้ตามมา มาดูกันข้าวปั้นอยู่นั่นแล้ว อะไรเนี่ยเห็นไหมมาดูมาดูมาดู มาดู ดีใจอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ย ข้าวปั้นกลัวเหรอข้าวปั้นกลัวเหรอ หาแม่ไปหาแม่ดีกว่า เอาเร็วมาดูอะไรเนี่ยรู้จักไหม หนูรู้จักไหมหนูไม่ใช่ไก่ไม่ใช่ไก่แล้วหนูกลัวเหรอ นั่งยานก่อนนั่งยาน มาเร็วมาดูก่อนไม่น่ากลัว ไอ้เนทก็กลัว อ่ะนี่หนูหนู
อ้ายอ้าย อ้ายฟันจะเฮ็ดน้องเด้อน้องตายแล้ว มันยังวะป้าป้ายังวะหนูวะหนูวะหนูมันจิจูน้องนะตัวน้อยๆมันก็จูน้องได้เฮ้ยเฮ้ยน้องมันเยอะ
น้องไม่สู้เหรอเวลาน้องเห็นไก่น้องทำไมตะกบเลยอ่ะ
อ้ายอ้าย ไม่ยังละป้า ป้ายังวะ น่ะมันดิ้นได้พร้อม
หนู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 ตัวเล็กไงลูกไปไปไปเอาไปให้ยายตอนนี้เรามาอยู่บ้านยายแล้วเอาหนูมาให้คุณยาย คุณยายจะจัดการแล้ว แต่หนูอ่ะเป็นไร ฮะ หนูยังลงเหรอ หนูเป็นไร หนูเป็นไรถามก่อน ฮะข้าวปั้น ข้าวปั้น หนูเห็นไก่ใช่ไหม
แม่เราว่าเห็นแล้วไก่อยู่ใส่ว่าหนูบ่เอา หนูนะว่าเอาหนูอยากกัดไก่หนูอยากไล่ไก่
โอ้ย โอ้ยอยากลง